ฮะ
ออนไลน์ครับ ออนไลน์ครับ
ครับผม
Signal ครับ
สวัสดีครับ1 2 3 4ทดสอบครับทดสอบครับ อ่ะตอนนี้นะฮะสัญญาณถ่ายทอดสดนะมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ1 2 3 4นะฮะภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะฮะเข้ากันมาหรือยังฮะ เข้ามากันหรือยังฮะ <laughs> นะฮะก็มาพบกันเช่นเคยครับวันนี้พบกับผมเทพนะฮะดำเนินรายการนะครับผมกับการไลฟ์สดนะฮะ2ช่องทางนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube Live นะฮะพบกับสาระเทคนิคเกร็ดความรู้นะฮะ หรือจะเป็นการรีวิว compare เปรียบเทียบเสียงนะครับ เป็นสินค้านะฮะเกี่ยวกับ Audio Product แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับภาพนะครับภาพและเสียงนะฮะสรุปง่ายๆนะฮะ พบกันนะฮะเราจะทำเป็น3วันนะครับก็คือจันทร์ พุธศุกร์นะครับผมแล้วก็วันที่เหลือก็ทำคอนเทนต์นะฮะเกี่ยวกับวิดีโอนะฮะภาพ จะสวยๆนะฮะเต็มรูปแบบนะครับทั้ง how to แล้วก็ การทำ overview นะฮะในส่วนของ Product ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ดำเนินรายการนะครับพร้อมกับคุณต้นตาลด้วยนะครับ เอาละฮะวันนี้ทักทายกันได้นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับ คุณภาพของเสียงนะครับแล้วก็ภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้หัวข้อในการไลฟ์สดของเรานะครับเชื่อว่านะฮะหลายๆคนนะครับกำลังมองหาเครื่องขยายเสียงนะครับหรือว่า power amp นั่นเองนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์1ใน3ส่วนนะฮะของระบบเสียงของเรานะครับ ซึ่งส่วนที่1นะฮะอย่างที่เคยบอกกล่าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Input นะครับ ก็จะเป็นพวกไมโครโฟนนะครับพวกเครื่องดนตรีต่างๆนะฮะเครื่องเล่นเสียงนะฮะ processor นะฮะส่วนที่2ก็จะเป็นพวกมิกเซอร์นะฮะพวก DSP ต่างๆนะครับ EQ Crossover Compressor นะฮะส่วน Power Amp นะฮะหรือว่าเครื่องขยายเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ในส่วนที่3นะฮะเป็นภาค Output นั่นเองนะครับซึ่งจะขยายต่อไปหาลำโพงทำให้เราได้ยินเสียงนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาดู4เทคนิคนะครับที่ควรรู้ก่อนซื้อ power amp นะครับบางท่านบอกว่าจะซื้อ power amp ก็ไม่เห็นยุ่งยากอะไรนะครับอาจจะดูที่ดีไซน์นะครับดีไซน์ที่สวยงามนะฮะผมชอบดีไซน์ที่สวยงามผมก็ซื้อตามดีไซน์เลย2บางคนบอกว่าอาจจะซื้อเพราะว่าตัวนี้ราคาประหยัดนะครับ3อาจจะซื้อเพราะว่าตัวนี้ให้กำลังวัตต์ที่สูงนะครับผมก็ไม่มีข้อถูกหรือว่าข้อผิดแต่อย่างใดนะฮะวันนี้ผมรวบรวม4เทคนิคที่ควรรู้ก่อนซื้อ power amp มาฝากทุกท่านนะครับ อ่ะเรื่องที่ 1 เลยนะครับ power amp แบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ อันนี้เราไม่ได้พูดถึง power amp ที่ประกอบขึ้นมานะฮะ อันนี้เราอ้างอิงกับ power amp ที่เป็นมาตรฐาน standard นะฮะ worldwide ทั่วไปนะครับ อย่างตัวอย่างวันนี้นะครับ ผมเอา Crown นะฮะ XLS 2502 นะครับ แล้วก็ Yamaha px5 มาเป็นตัวอย่างนะครับ วันนี้ไม่ได้มา battle หรือว่า different หรือว่ามาเปรียบเทียบเสียงแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เรามาให้รับชมนะฮะว่าที่ช็อปของเราเนี่ย มีหลากหลายรุ่นนะฮะที่เป็น world brand นะฮะที่เป็นแบรนด์มาตรฐานให้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ ข้อที่1นะครับหลักการ ดูนะฮะว่าก่อนจะซื้อ power amp นี่มีอะไรบ้าง1นะครับเราไปดูที่สเปคนะฮะซึ่งที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะมีสเปคมีฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยนะครับพร้อมกับภาพสวยๆนะฮะ360 องศานะตอนนี้เริ่มทำทยอยทีละรุ่นแล้วนะครับ ข้อที่ 1 เขาดูว่า Signal นะฮะ Signal to Noise Ratio นะครับก็คือ อัตราส่วนนะฮะระหว่างสัญญาณ ต่อเสียงรบกวนนะฮะซึ่งจะมีหน่วยเป็น dB นะครับ อันนี้เขาจะเขียนชัดเจนเลยนะฮะในสเปคนะครับ Signal to Noise Ratio นะครับอันนี้เขาบอกว่า ต้องให้มีค่านะฮะมากกว่านะฮะ อย่างน้อยๆนี่ 70 dB ขึ้นไป นะครับซึ่งหลายๆรุ่นตอนนี้นะฮะทะลุไปถึง 100 dB ซึ่งมันมีผลต่อคุณภาพเสียงนะฮะผม คุณภาพนะฮะตรงนี้ถ้าตัวเลขยิ่งสูงก็จะมีส่วนให้คุณภาพของเสียงเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับข้อแรกก็คือ Signal to Noise Ratio นะครับให้มากกว่า 70 dB ขึ้นไปนะครับ ซึ่งหลายๆรุ่นตอนนี้นะฮะก็ทะลุไปเป็น100 dB นะครับก็ ซุ้มเสียงแน่นอนว่าจะมีความชัดเจน ยิ่งขึ้นนะครับผม แต่ว่านะฮะ ข้อนี้ ไม่ได้หมายความว่านะฮะจะเป็นแอมป์ที่ดีที่สุดนะฮะมาดูข้อที่2นะครับข้อที่ 2 ที่เราต้องดูในการเลือกซื้อ power amp นะครับก็คือนะฮะค่า damping factor นะครับ ค่า damping factor คืออะไรนะครับ แอมป์มาตรฐานทั่วไปนะฮะเราเปิดสเปคขึ้นมา search หาข้อมูลขึ้นมานะฮะ damping factor เขาก็จะบอกนะฮะเป็นหน่วยนะเป็นตัวเลขไว้นะครับซึ่ง เขาบอกว่านะฮะอย่างน้อยๆนะฮะในระบบ PA นะ ในระบบ PA นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะต่ำกว่า 100 นะครับผมเพราะว่า ถ้ามันต่ำมากมันก็จะทำให้เสียงนะครับขาดความกระชับนะครับไม่ใช่ว่าเสียงไม่ดีนะมันขาดความกระชับ ซึ่งแอมบางตัวในแอมบ้านนะครับ home use มันไม่ต้องการค่า damping มากนะครับเพราะว่าถ้ามันกระชับเกินไปเนี่ยก็จะขาดความอ่อนหวานของเสียงนั่นเองนะครับนั้นเนี่ย ในเครื่องเสียง PA ของเราแบบนี้นะครับค่า damping factor นะครับอย่างน้อยนะฮะมีค่า 100 ขึ้นไปนะครับผม ก็จะทำให้นะครับหัวโน้ตนะฮะ ชัดถ้อยชัดคำนะครับค่า damping factor ยิ่งเยอะ ก็ยิ่งให้ความกระชับของหัวโน้ตได้ดี ให้รายละเอียดเสียงยิบย่อยนะฮะเล็กๆน้อยๆได้ดีนะครับ สังเกตนะครับถ้ามองไม่ออกนะฮะเป็นยังไงนะครับ นักร้องที่ร้องเพลงชัดๆถ้อยชัดคำนะฮะอาจจะเป็นวัยรุ่นก็ได้อะ และอีก ท่านหนึ่งนะครับเป็นนักร้องรุ่นเก่านะฮะความกระชับกระฉับกระเฉงอาจจะสู้วัยรุ่นไม่ได้ประมาณนี้ฮะ แต่ความนุ่มนวลอ่อนหวานนะฮะ นักร้องนะฮะที่ เขาเรียกว่าที่มีนะฮะอายุนะฮะหรือว่าเป็นเจนเวทีเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลมากกว่านะประมาณนี้ค่า damping factor เยอะก็จะให้ความกระชับ นะฮะกระฉับกระเฉงของหัวโน้ตมากกว่านะฮะอันนี้เราต้องไปดูดีนะครับบางรุ่นมีให้ถึง500 หรือ 1,000 นะฮะค่า damping factor ตรงนี้นะครับผม ค่านะฮะ damping factor นะฮะผมยังนะฮะ มีคอมเมนต์ไหมฮะทีมงาน ยังไม่มีนะฮะผมโอเค ค่า damping factor เนี่ยนะครับผมข้อจำกัดนะฮะ มันมีข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดด้วยนะฮะผมทำแยกออกมานะฮะให้ดูว่าข้อจำกัดของเขาคืออะไรนะครับ ข้อจำกัดในการใช้ต่อลำโพงนะครับ ในกรณีที่เราต่อลำโพงนะฮะ power amp เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า damping factor เยอะอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไปต่อลำโพงขนานกันหลายๆใบ นะครับ ค่า damping factor ตรงนั้นนะครับก็จะลดคุณภาพลงด้วย ฉะนั้นเนี่ย แอมป์ 1 เครื่อง นะครับก็ควรที่จะต่อใช้งานนะครับ ไม่เกินกว่าที่ impedance ที่เขากำหนดไว้ เช่นสูงสุดได้ 4 โอห์มก็ต่อได้ข้างละ 2 ใบอะไรประมาณนี้นะครับไม่ควรที่จะต่อเยอะๆนะครับถึงแม้จะ impedance รวม นะฮะลงที่ 4 โอห์มก็ตามนะฮะต่อลำโพงเยอะๆเนี่ย นะฮะมันก็จะทำให้คุณภาพของ damping factor เนี่ยลดลงไปด้วยนะครับแล้วก็แอมป์ก็จะทำงานหนักนะครับผม โอเคนะฮะข้อที่4ข้อที่3นะโทษทีข้อที่ 3เขาบอกว่าให้ดูนะครับ total harmonic distortion นะครับตัวย่อนะครับก็คือตัว T Thailand S ฮ่องกงตัว D นะครับอันนี้ก็คือค่าความผิดเพี้ยนนั่นเองนะครับค่าผิดเพี้ยนรวมนะครับเขาบอกว่าไม่ควรที่เกินนะฮะ 0.1 xx% นะครับอันนี้ยิ่งน้อยกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับ 0.1 หรือ 0.1 xx% ได้นะครับยิ่งน้อยกว่า 0.1 ยิ่งดีหมายถึงว่าความผิดเพี้ยน นะฮะมันน้อยนะครับมันต่ำนั่นเอง ซึ่ง มาตรฐานทั่วๆไปนะฮะของ MPA ก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะฮะ 0.1 นะครับบางรุ่นนะฮะที่เป็นพวก High End High End อาจจะต่ำลงกว่านี้นะครับ อันนี้เราต้องไปดูด้วยนะครับ อันนี้จะมีผลกับเสียงนะฮะความผิดเพี้ยนนะครับ โดยรวมนะทาง harmonic นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันผิดเพี้ยนน้อยนะฮะดนตรีนะฮะก็จะเป็นความที่มีความธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อไปครับข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 total power output นะครับ ค่ากำลังขับโดยรวมของ power amp นะครับ ให้ดูที่นะครับค่า RMS นะครับนะ RMS เนี่ยย่อมาจาก root mean square นะฮะ root mean square นะครับ นะเขาบอกว่านะครับ การที่เราต้องดู power max นะฮะตรงนี้นะฮะ power RMS เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราจะได้คำนวณนะครับ หาลำโพง นะครับ มาต่อนะฮะได้ถูกต้องให้มัน match impedance กันนะครับ แล้วก็ impedance ที่เขารองรับสูงสุดเนี่ยกี่โอห์มนะครับ แอมบางรุ่นนะฮะ รองรับ impedance รวมนะฮะ สูงสุดแค่ 8 บางรุ่นสามารถที่จะรองรับ impedance รวมได้ 4 นะฮะบางรุ่นรองรับ impedance นะครับหรือว่ารองรับโหลดต่ำสุดเนี่ยได้ถึง 2 โอห์มนะครับอันนี้เราต้องไปดูให้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ วัตต์ RMS นะที่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าอันนี้ 8 โอห์มนะครับ500 วัตต์นะ 4 โอห์มสมมุตินะฮะ700 วัตต์นะครับ ถ้า 2 โอห์มนะฮะก็ประมาณ 1,000 วัตต์อะไรประมาณนี้นะฮะเราก็จะได้หาลำโพงมาต่อนะให้ใช้งานให้ตรงกับวัตต์ของเขานะฮะกับ impedance ของเขานะครับผม ก็พอจะสรุปได้ว่านะครับ 4 เทคนิคที่กล่าวมานี้นะฮะ นอกจากนะฮะข้อ1นะฮะ นอกจากข้อ1นะครับในการเลือก นะฮะ signal นะฮะ to noise ratio นะครับอัตรา การนะฮะอัตราส่วนระหว่างสัญญาณต่อเสียงรบกวนเนี่ยมีหน่วยเป็น dB เนี่ยนะครับเขาบอกว่า ให้นะครับ มีมากกว่า 70 dB ขึ้นไปนะครับ2 damping factor นะฮะ อันนี้ให้มีค่า 100 ขึ้นไปหรือเยอะก็ยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะค่า damping factor นะครับ ข้อที่3นะฮะ total harmonic รวมนะครับค่าผิดเพี้ยนรวมให้น้อยกว่า 0.1 นะครับอันนี้ให้ไปดูดีนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือนะฮะวัตต์ max RMS นะครับเท่าไหร่นะครับ นอกจากนะฮะข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่า system ที่ดีนะครับที่สมบูรณ์ ควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ1ครับแหล่งกำเนิดเสียงที่ดีมีคุณภาพนะครับพวกเครื่องเล่นก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีแผ่นดีแล้วนะครับเอาเครื่องเล่นอะไรมาเล่นก็ได้นะครับอันนี้จะมีผลเช่นเดียวกันถ้าเครื่องเล่นดีมีคุณภาพก็จะทำให้คุณภาพเสียงดีด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็นะฮะ ลำโพงกับแอมนะครับกำลังที่ matching กันนะครับ ก็จะทำให้นะฮะ มันสามารถที่จะ ทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เลเวลต่างๆนะครับภาค Input ภาค Output นะครับ ในส่วนทุกส่วนนี้นะฮะที่กล่าวมามัน matching กันทั้งหมดเลยนะครับที่จะทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้นนะครับ 1 2 3 4นะครับผมกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดนะครับคำตอบที่ดีที่สุดที่ผมสรุปมาวันนี้นะฮะก็คือนะฮะ นำลำโพงสุดโปรดนะครับหรือ นะฮะนำลำโพงสุดโปรด มา test คุณภาพกับแอม หรือเอาแอมไป test กับลำโพงสุดโปรดของเรา นะฮะ เราจะได้ยินคุณภาพเสียงของเขานะครับ เราดูแค่สเปคนะฮะเป็นเพียงแค่ guideline บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นแอมที่ดีในอุดมคติ แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างนะครับข้อสุดท้ายเลยเนี่ยที่ผมสรุปมานะฮะ ก็คือ เอาแอมตัวนี้นะครับกับลำโพงสุดรักสุดโปรดของเรา มาลองต่อใช้งานจริง นะฮะแล้วเราลองฟังซุ้มเสียง เพราะว่าแอมแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อนะครับดังขาดรายละเอียดนะครับบางยี่ห้อ ให้เบสหรือให้มี color นะฮะที่สูงนะครับก็อยู่กับการปรับแต่งของ engineer ฮะ บางยี่ห้อก็ให้ความแฟลตที่ราบเรียบนะครับอาจจะไม่เข้าจริตหูเราหรือว่าฟังแล้วมันไม่ถูกใจนะครับบางยี่ห้อฟังแล้วหวานใสดีจังนะครับอะไรประมาณนี้ก็คือข้อสุดท้ายเนี่ย ให้นำลำโพงนะครับแล้วก็แอมตัวนี้ไปเปิด ลองเปิดฟังเพลงหลายๆแนวนะครับเราก็จะได้ทราบว่าเฮ้ย เพลงช้ามันตอบโจทย์ดีนะเพลงเร็วล่ะโอเคอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือนะฮะ4เทคนิคแล้วก็เป็นเทคนิคที่สำคัญฮะในการดูว่าเมื่อเราจะซื้อแอมนะครับเครื่องขยายเสียงนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับก็ นะฮะมาฝากกันนะครับทีมงานครับมีคอมเมนต์อะไรไหมฮะวันนี้ มีใครเข้ามาบ้าง
แต่ว่าไม่มีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติม
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นเกร็ดความรู้นะฮะเป็น4เทคนิคนะฮะที่นำมาฝากนะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวนะฮะวันถัดไปนะครับที่มีการไลฟ์นะฮะก็จะเป็นการ compare นะครับหรือจะเป็นเทคนิคเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเครื่องเสียงอะไรนั้นฮะติดตามได้ที่นี่นะฮะผมกับคุณต้นตาลนะฮะสลับกันมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าไลฟ์นี้นะครับขาดตกบกพร่องในส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับของ นะครับ ข้อมูลนะฮะกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังเจอกันนะฮะกับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเทพพร้อมทีมงานนะครับที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้นะฮะประมาณ20กว่าท่านขอร่ำลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันถัดไปครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ
กล้องกล้อง